สองคนค้นคนพารวย สวัสดีครับท่านผู้ชม สูตรเด็ดเลขวิ่งพารวย งวดนี้จะเป็นงวดที่ 22 เพื่อป้องกันเวลาชมกันเลยครับ สูตรเด็ด เลขวิ่ง พารวย งวด วันนี้เป็นงวดที่ 22 นะครับท่านผู้ชม วิ่งอย่างเดียวนะครับ ประจำวันศุกร์ ที่ 1 เมษายน 2565 เด่นตัวแรกคือ เลข 2 นะครับท่านผู้ชม สูตรเด็ดเลขวิ่งพารวย งวดที่ผ่านมานั่นเข้านะครับ เข้า 8 ตัวที่ 2 คือ เลข 4 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม สูตรเด็ดเลขวิ่งพารวยนี่คือ ให้วิ่งอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม เมื่อก่อนนี่ให้ 3 ตัว แต่หลังจากปีใหม่มา ให้ 2 ตัว ขอจง โชคดี การันตีได้นะครับท่านผู้ชม ให้ฟรีๆ ของจริงของแท้ต้องมีลายเซ็นของผม เอามา ทบทวนกันอีกครับท่านผู้ชม สูตรเด็ดเลขวิ่งพารวย งวดที่ 22 วิ่งอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม ประจำวันที่ 1 เมษายน 2565 ตัวแรกนี่คือให้เลข 2 ตัวที่ 2 คือให้เลข 4 เป็นเลขวิ่งนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าจับคู่กันเด้อ แต่ว่าท่านผู้ชมแล้วแต่ ตัวแรกให้ 2 ตัวแรกให้ 4 การันตีได้นะครับท่านผู้ชม สูตรเด็ดเลขวิ่งพารวยของ2คนก้นคนพารวยเนี่ย ขอจงโชคดีให้ฟรีๆของจริงของแท้ต้องเป็น ลายเซ็นของผม สำหรับคลิปนี้2คนค้นคนพารวยก็ขอให้แฟนๆทุกคน FC ทุกคน จงมีแต่ ประสบโชคดีมีเงินมีทองร่ำๆรวยๆถูกหวยถูกลอตเตอรี่สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ2คนค้นคนพารวย สวัสดีครับ